วิธีการต่อสายไฟเต้ารับไฟฟ้ากลางทางรุ่น ZK หนึ่งหกสองสอง ของแบรนด์ Vena ครับเริ่มกันที่เอาตัวฝาครอบออกนะครับฝาครอบมีระบบป้องกันสกรูหล่นหายนะครับหลังจากนั้นเราจะนำสายไฟที่เราต้องการต่อมาทาบเพื่อวัดระยะการปอกฉนวนนั่นเองครับระยะปอกเปลือกฉนวนนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรระยะปอกฉนวนตัวนำอยู่ที่ประมาณ เก้า มิลลิเมตรครับลักษณะหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็ถอดตัวล็อกสายไฟออกนะครับและคลายสกรูสำหรับยึดตัวนำออกนะครับไม่ต้องถอดออกทั้งหมดและต่อสายและยึดตัวนำเข้าให้แน่นทั้งแบบสายไฟแบนและแบบสายไฟกลมได้เลยครับหลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นตัวล็อกสายนะครับรูปแบบการใส่จะแตกต่างกันไปถ้าเป็นสายกลมเนี่ยก็จะเอาตัวด้านโค้งเข้านะครับและถ้าเป็นรูปแบบของสายแบนจะเอาตัวด้านที่เสมอเข้านั่นเองการออกแบบตัวล็อกสายในลักษณะนี้ของแบรนด์ Vena นะครับทำให้สายเนี่ยยึดแน่นนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสายหลุดนั่นเองหลังจากนั้นเราก็เอาฝาครอบนะครับและทำการยึดสกรูให้แน่นเราก็จะได้เต้ารับไฟฟ้ากลางทางรุ่น ZK หนึ่งหกสองสอง ที่พร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ